สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ วันนี้ขออนุญาตขายแผงประตู 1 คู่ครับ เป็นแผงประตู dmax เก่านะครับ ตรงรุ่นตรงปีนะครับ แผงประตูคู่นี้ก็คือปี 09 ถึงปี 11 แต่ว่าใส่ได้ใน dmax ทุกตัวนะครับ ตั้งแต่ปี 02 ถึงปี 11 นะครับ แผงตรงนี้นะครับ เป็นผ้าสีดำนะครับ แล้วก็ขอบโครเมียมที่ลำโพงนะครับ สภาพสวยครับ ดูได้เลยครับ มีโครเมียมที่ลำโพงด้วยนะครับ ตรงรุ่นของปี 09-11 ครับผม เนี่ยครับ สภาพตามรูปเลยนะครับ ถือว่าสวยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะหายากอีกคู่หนึ่งนะครับ สภาพแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ หนึ่งคู่ครับ ราคา 7,000 บาท รวมส่งด่วนส่งเอกชนนะครับ สนใจก็ โทร 087-275-5588 นะครับ หรือว่าเข้าไปดูอะไรเพิ่มเติมได้ใน p&s อะไหล่มือสองครับ ถ้า คลิปนี้นะครับ ใครชอบ เรื่องอะไหล่นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีทั้ง อะไหล่แล้วก็มีทั้งคลิปดัดแปลงรถนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ